สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกพลังใหม่จัดโดยเสี่ยแม็กจันดีหรือคุณวิชาญจันทรวิสูตรนะครับณสนามมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทาง Facebook Live และก็ YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง แอดไลน์มาที่ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลานะครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหล็กเพชรผู้กองบัตรบางบานนะครับหรือเจ้ากุมารทองแจ็คกี้ยิมนะครับวันนี้เจอทางด้านนักชกต่างชาติชาวสเปนนะครับนั่นก็คือริคาโดอันวาเลสนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้ารีวิวสอสมหมายชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก นะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านริคาโดอันวาเลสนะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอาวุธครบเครื่องนอกได้ในมีครับถือว่าผ่านมวยมาเยอะแล้วก็เป็นนักมวยที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ดีมากครับนั่นก็คือริคาโดอันวาเลสนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสไปเดอร์แมนต่อศิริวัฒน์ครับวันนี้เจอทางด้านวุฒิชัย เกียรติเพชรเดชะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับมวยคู่นี้เป็นมวยเด็กนะครับแต่ถ้าว่าความเก่าเก๋าเกมความเป็นมวยอยู่ที่ทางด้านวุฒิชัยเกียรติเพชรเดชะเข่าในอาชีพเกาะติดคิดตังครับวันนี้คู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านวุฒิชัยเกียรติเพชรเดชะนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพยัคฆ์คีรีชห้าพยัคฆ์หรือชื่อเก่าคือเจ้ากระต่ายป่าสิงห์บัลลังก์ทองวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านมิวราชานนท์หรือเจ้าเพชรนาราสาธิตซีดีเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยสิบแปดผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับฝีมือเหนือชั้นกว่าผิวกว่าความเป็นมวยดีกว่านอกได้ในมีนะครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์คีรีชห้าพยัคฆ์นะครับห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชพิชัยนาเวียนามันหรือชื่อเก่าคือเจ้าเดชพิชัยกอการุณนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยอาวุธหนักอาวุธแรงอย่างเจ้าทอมมี่ปอเป่าอินหรือชื่อเก่าคือเจ้าทอมมี่ทอยอดพุทธชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เดชพิชัยนาวีนามันนะครับฝีมือดีฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมแล้วก็ลอยกว่าใหญ่กว่าวันนี้ปิดประตูแพ้ครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเดชพิชัยนาวีอนามันครับให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็มาถึงคู่ที่ห้าในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดศิลาชห้าพยัคฆ์หรือชื่อเก่าก็คือเจ้ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์มวยสร้างของเสี่ยชายนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายชห้าพยัคฆ์วันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือเพชรแสนคมสิทธินายกต่างหรือเพชรแสนคมผู้กองบัตรบางบานนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดศิลาชห้าพยัคฆ์เก่าเก๋าเกมนอกได้ในมีเข่าในยัดไส้เข่าในอาชีพวันนี้ผมก็บอกว่า แบเบอร์ครับจัดไปห้าดาวครับคู่ที่ห้าในรายการแล้วก็มาถึงคู่ที่หกครับเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดทองไทยสอสมหมายหรือยอดทองไทยปอเตลกุลนะครับวันนี้เจอทางด้านชาญคิดอพิมลศรีหรือชาญคิดเอกบางไทรหรือชาญคิดสิบสามเหรียญรีสอร์ทนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดทองไทยสอสมหมายครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีเข่าในดี ปิดประตูแพ้ครับวันนี้สภาพร่างกายดีกว่าอีกต่างหากครับทำการฟิตซ้อมมาตลอดแล้วก็เคลื่อนไหวมาตลอดครับคู่ที่หกในรายการผมออกไปที่ทางด้านยอดทองไทยสอสมหมายครับห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยแล้วก็ฝาก ห้าจี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ